สวัสดีครับโอดินสวัสดีครับก่อน ดินมาสวัสดีครับก่อนลูก โอดินร้อนเอาไป วันนี้พาลูกชายมาตรวจงานนะครับ นะ ไม่รู้เขาจะสืบทอดไหมนะแต่ว่าก็ ปลูกฝังไปนะ สวัสดีครับก่อนนะสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ <laughs> ไป มาตามมาตามมาครับ ตามมาวันนี้เราจะมาดูหน้างานนะครับวันนี้ทำอะไรแล้ว skim coat แล้วนะครับเนี่ย skim coat แล้วครับ ก็อันนี้จะเป็นโซนห้องรับแขกอันนี้โซนห้องครัวนั่งกินข้าว แล้วก็จะมีห้องน้ำใหญ่ห้องนี้เนาะ นี่แหละห้องน้ำนี่แหละที่ว่าจะ อ่ะไม่ต้องจับมือก็ได้ป๊าป๊าจะวัดตลับเมตรเอาดินจับช่วยป๊านะดินจับตัวนี้ไปไว้ตรงนู้นนะ อ่ะมาจับไว้ จับไว้นะ จับไว้นะ จับไว้ จับไว้จับไว้โอเคป๊าจะวัดให้นะ ขนาดเท่าไหร่นะ โอ้2 เมตร 30โอเคครับเอาปล่อยก่อน อ่ะจับด้านนี้ไว้จับด้านนี้ไว้ จับไว้นะเหมือนเดิมนะจับไว้ โอเค2 เมตร 30มาถึงหน้าห้องจะเท่าไหร่นะ3 เมตร 45โอเคอ่ะปล่อยเลยลูก ปล่อยเลยครับโอเคครับเก่งมากเลยโอ้ยนายช่างใหญ่ โทษเถอะวะ ก็2 เมตร 30กับ4 เมตร 45 3 เมตร3 เมตร 45
นี่ห้องไหน
โอ้ดินมาดูนี่มาดูวงกลม อ๋อหน้าต่างวงกลมใหญ่ไหมไปขึ้นไปดูสิ โอ้โหใหญ่มากเลยเอ้ารองเท้าหลุดอีกแล้ว
วงกลมใหญ่จังเลยนะ
โอ้ เหรอ ยืนเทียบดิวงกลมใหญ่แค่ไหนยืนเทียบสิ ว้าว สวยไหม สวย ไปดูห้องอื่นอันนี้ห้องนอนมีห้องน้ำในตัว
มีหน้าต่างขนาดใหญ่ด้วย
วัดห้องน้ำห้องนี้ก่อน เอาดินจับเหมือนเดิมลูก ดินจับใส่ตรงนี้นะจับใส่ตรงนี้นะลูก เอาไหมเอาไหมจับใส่ตรงนี้โอเค เมตร 42โอเคครับ เอาดินจับใส่ตรงนี้นะจับใส่ตรงนั้น เหมือนเดิมเหมือนเดิมชนผนังไว้โอเคชนผนังไว้นะ เก่งมากเลยลูก เมตร 42กับ3 เมตรเป๊ะโอเค เก่งมากลูก ปิดชักโครก ว่ากำลังออกแบบห้องน้ำไง เอาเดินค่อยลูกนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเหยียบเหล็กนะ ไปเราขึ้นไปชั้น2กันเลย Let's go ไป ขึ้นบันไดมาเลยฮึบโอ้โหฮึบ สูงจังเลย โอเค ฮึบ ฮึบ ระวังตกหลุม ไปโอ้เย็นจังเลย โอเค สูงไหม ไป โอ้ จับมือนะชั้นสองห้ามปล่อยมือนะ มาเข้ามาห้องนอนใหญ่โอ้โหดูห้องนอนใหญ่ห้องนี้ ว้าวสวยจังเลยโอ้โหวิวนี้สวยมากเลย สวยไหมลูก วัดห้องนี้วัดห้องนี้ มาดูด้วยเด้อ จับใส่ตรงนู้นนะลูกนะโอเค เสร็จแล้ว เก่งมากเลยจับมือกัน มาวัดห้องน้ำห้องนี้ต่อไหม ว้าวห้องน้ำในตัวเลยนะห้องนี้นะ ตัวนี้เป็นห้องน้ำในตัวห้องนอนใหญ่เนาะ มาวัดตรงนี้ลูก ดินจับตรงนี้นะ จับไว้นะ เมตร48 3 เมตร คานล้นตีนประกอบเบิ้ลทั้งแผงเลย ดึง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 อ่ะเต้นโชว์ดึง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 
ไปดูอีกห้องนึงเดินไปเดินเลย จับดีเด้อสูงเด้อ
มาจับมือก่อน ไปดูดาดฟ้าไปดูดาดฟ้า มาดูดาดฟ้ากัน ว้าวมีดาดฟ้าให้ดูด้วย มีสระว่ายน้ำด้วยสวยจังเลย สูงไหม สูงมากโอเคครับ ว้าวมาวัดห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก่อนลูก
อันนี้ลงไปได้เลย
ได้
มีบันไดด้วย
ดูสิ อันนี้ skim coat ยังโอดิน อันนี้ skim coat หรือยัง skim coat แล้ว มาวัดห้องน้ำต่ออีกห้องนึงลูก ลุยลุยลุยอ่ะจับไว้ โอ้เป็นงานแล้วว่ะแป๊บเดียวเป็นงานละ เมตร45โอเคครับ เยี่ยมครับเรียบร้อยครับ
ชอบช่างโบทำไม
เสร็จแล้ว
มือปลาไว้ตก
ไป ข้างล่างไปข้างล่าง มาทางล่างต่อลูกโอเค
ข้างบนข้างล่าง
เอาเดิน จุ๊บ
อะไรลูกอะไร
สูงไหม
โอ้
โอ้ยไป จับมือดีๆนะแน่นๆนะตามมาครับตามมา
ช่างได้ด้วย ช่างบัวทำตรงนี้ สวย
จุงจุงจุง
คมดี แต่ไม่ได้ใช้ไม้อัดทำเลยนะ ทำมาแบบนี้
โอ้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  เจ็บไหม โอ้เปื้อนเต็มเลยอ่ะใส่ดีๆใส่ตรงรัดส้นดีกว่าลูก
มันแต่ใช้ไม้อัดทำอัดดำ
เอาใส่รัดส้นดีกว่า
เข้าร่อง
แต่มัน
เข้ารูปสวยงาม
ก็จะเปลืองหน่อย
มาลงมาลงมา
มันต้องตัดไม้ไง
ลงมาจะขึ้นไปทำไมเอาลงมา
แต่ถ้าไม่ซีเรียส
ไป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 ข้างล่างต่อดู
ต้องตัดไม้มันก็โอเค
อะไรต่อ
ใช่
ต่อ
ข้างล่างต่อดู
1 2 3 4 5 6
ถ่ายรูปข้างบนต้องมีแบบ
7ไปลูกกองโกเลีย ไปลูกกองโกเลีย ไปลูกกองโกเลีย
ชุบโอเค
ไปลูกกองโกเลียกองโกเลีย
วงกลมอยู่นี่วงกลมอยู่นี่ มาดูวงกลมใช่ไหม วงกลม วงกลมกว้างเท่าไหร่นะ1.50 เมตรหรือเปล่านะ เอาดินวัดดูสิถึงไหม1.50 เมตรโอ้1.50 เมตรจริงๆด้วย ว้าว วงกลมสวยจังเลย เสร็จแล้ว <laughs> สงสัยจะได้เป็นช่างจริงเลย ชอบ เอาดินวัดเองเลย
ซื้อแมคโครสักคันนึงนี่ให้ขับแมคโครเอง
เอาดินวัดเองนะเอาดินถือนี่นะ
ขุดหลุมเองเลย
เอาดึงไป โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยโอ้90อันนี้มันคือท่อน้ำดีเหรอลูกคือท่อน้ำทิ้ง โอ้อันนี้70ท่อน้ำทิ้งตัวนี้ 70 เป็นอ่างล้างหน้าอ่างอาบน้ำตัวนี้
จดไหมเนี่ยเฟิร์ส เฟิร์สจดไหม จับไม่ออก
มันมีอ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำใช่ชักโครก ทุกอย่างออกแบบ3มิติไว้แล้วแหละ ไม่ขึ้นไปแล้วลูกพอแล้ว เพื่อนเต็มแล้ว
เอาอีก อีกข้างนึง อีกข้างนึงเอาอีก
โอ้ อ่ะเดี๋ยว <laughs> ก็นี่ฮะ พาลูกมาเล่นครับระหว่างปิดเรียน ปิดภาคเรียนก็เลยพามาเล่นด้วยเนาะ ชอบไหมลูก
เอาอีก
เอาอีกชอบไหม
ชอบ
รักไหม
ปกดิสิ
ฮะอะไรนะ
ว้าว
รักไหมครับ โอ้โห
ในเวอร์
ไปแล้วครับผมอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ